สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Wonderful Book นะครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ เคยรู้สึกไหมคะว่า เออ มีอะไรบางอย่างมันกำลังแบบ ค่อยๆ กัดกินสังคมเราอยู่เงียบๆ เงินในกระเป๋าเรา เวลาแรงงาน หรือแม้แต่สถาบันที่เราเคยเชื่อมั่นเนี่ย มัน มันดูด้อยค่าลงยังไงก็ไม่รู้ ชีวิตก็ดูยากขึ้นทุกวัน คุณภาพอะไรหลาย ๆ อย่างก็แย่ลง แหล่งข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ค่ะ เสนอแนวคิดที่เอ่อค่อนข้างท้าทายนะคะ ว่าต้นตอสำคัญเลย อาจจะมาจากระบบเงินที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ที่เรียกว่าเงิน fiat ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาสำรวจข้อโต้แย้งหลักๆ จากหนังสือ Fiat Ruins Everything ค่ะ ซึ่งวิเคราะห์ไว้ค่อนข้างเข้มข้นเลยว่า ระบบการเงินปัจจุบันเนี่ย มันส่งผลกระทบเอ่อกว้างกว่าที่เราคิดเยอะเลยค่ะ ตั้งแต่เรื่องใกล้ตัวเรามากๆ อย่างการเงินส่วนบุคคล ไปจนถึงโครงสร้างสังคม สถาบันต่างๆ ศิลปะ วิทยาศาสตร์ หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ของเราเลยนะคะ ไล่เรียงดูกันค่ะกับ สิบ ประเด็นหรือบทเรียนที่ผู้เขียนสรุปไว้นะคะ ถึงผลกระทบที่เขามองว่าเกิดจากเงิน fiat ตั้งแต่เรื่องการทำลายอารยธรรม ศีลธรรม ไปจนถึงเอ่อทางออกที่เสนอไว้อย่างบิตคอยน์ค่ะ
ครับ ก่อนจะไปถึงบทเรียนเหล่านั้น ขอปูพื้นฐานนิดหนึ่งก่อนนะครับ ตามแนวคิดในหนังสือเล่มนี้นะครับ เงิน fiat เนี่ยก็คือเงินที่รัฐบาลประกาศให้ใช้ได้ตามกฎหมายชำระหนี้ได้ แต่ว่าเออมันไม่มีสินทรัพย์จริง ๆ มาค้ำประกันอยู่เบื้องหลัง มูลค่าของมันก็จะถูกควบคุมจากส่วนกลางโดยธนาคารกลาง แล้วก็มีแนวโน้มที่จะด้อยค่าลงเรื่อย ๆ อย่างเป็นระบบเลยครับ ผ่านสิ่งที่เรียกว่าเงินเฟ้อ ผู้เขียนเขาก็จะเปรียบเทียบสิ่งนี้กับเงินที่มั่นคง หรือ sound money นะครับ ซึ่งในอดีตก็อาจจะหมายถึงทองคำหรือเงินอะไรก็ตามที่มีคุณสมบัติรักษามูลค่าได้ดีในระยะยาว แนวคิดนี้มองว่าเงินที่มั่นคงเนี่ยมันจะส่งเสริมการค้าที่ซื่อสัตย์อารยธรรมที่รุ่งเรือง เพราะมันเป็นเครื่องมือที่เอ่อเชื่อถือได้ครับสำหรับการวางแผนอนาคต การสะสมความมั่งคั่ง ความแตกต่างตรงนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าหนังสือเล่มนี้กำลังจะบอกเราว่า ระบบเงินแบบไหนที่เราใช้เนี่ยมันไม่ได้ส่งผลแค่เรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียว แต่มันแทรกซึมเข้าไปในแบบทุกมิติของชีวิตเลยกำหนดแรงจูงใจ ค่านิยม หรือแม้แต่พฤติกรรมของเราในแบบที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเลยก็ได้ครับ
โหฟังดูน่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นมาเริ่มกันที่บทเรียนแรกเลยนะคะ ซึ่งเอ่อค่อนข้างจะสะเทือนใจนิดนึงค่ะ บทเรียนที่หนึ่ง fiat ทำลายอารยธรรม ผู้เขียนเขาเริ่มด้วยภาพใหญ่มากเลยนะคะ เขามองว่าเงิน fiat เนี่ยแหละค่ะ ที่กำลังบ่อนทำลายอารยธรรม ผ่านกลไกสำคัญคือเงินเฟ้อ
ครับ เงินเฟ้อที่มันลดทอนคุณค่าของทุกสิ่ง
ใช่ค่ะ ทั้งเงินที่เราหามา แรงงานที่เราลงไป หรือแม้แต่สถาบันต่างๆ ก็ดูเสื่อมค่าลง แล้วผลกระทบที่ตามมาคืออะไรคะ ผู้เขียนเขาชี้ว่ายังไงบ้าง
ผู้เขียนชี้ว่ามันทำให้คนต้องทำงานหนักขึ้น นานขึ้น แต่เหมือนกับว่าเอ่อผลตอบแทนที่แท้จริงกลับน้อยลงไป คุณภาพอาหารก็อาจจะแย่ลง เพราะต้องลดต้นทุน ชุมชนก็ขาดความผูกพันแบบเดิมๆ ชีวิตโดยรวมมันเหมือนจะค่อยๆ เสื่อมโทรมลงครับ
ถึงกับตั้งคำถามแรงๆเลยนะคะว่า ตลอด ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย อารยธรรมเราก้าวหน้าจริงหรือเปล่า หรือว่าอัตราการพัฒนาบางอย่างมันช้าลงหรือถดถอยกันแน่
ใช่ครับ กลไกที่ผู้เขียนอธิบายไว้ก็น่าคิดนะครับ เขาเปรียบเงินเฟ้อเหมือนกับการขโมยอย่างเงียบๆ มันค่อยๆ สูบอำนาจซื้อของเราไปเรื่อยๆ ทำให้การใช้ชีวิตยากขึ้น ค่าครองชีพจริงๆ เนี่ยสูงขึ้นตลอดเวลา
ซึ่งบางทีมันก็สวนทางกับตัวเลขเงินเฟ้อทางการที่ประกาศออกมานะคะ
ถูกต้องครับ ตัวเลขทางการอาจจะดูไม่สูงมาก แต่พอเราไปดูราคาสินทรัพย์จำเป็นจริง ๆ เช่นบ้าน ที่ดิน หรือแม้แต่หุ้น รถยนต์ จะเห็นว่ามันพุ่งไปไกลมาก ผู้เขียนก็เลยแย้งว่า สภาวะแบบนี้มันขัดขวางความก้าวหน้าที่แท้จริงของอารยธรรม ซึ่งควรจะเกิดจากการค้าที่เสรี และเงินที่มั่นคงมากกว่าครับ
พอรากฐานอย่างอารยธรรมสั่นคลอน มันก็คงส่งผลต่อตัวเราแต่ละคนด้วยใช่ไหมคะ นี่ก็น่าจะนำไปสู่บทเรียนที่สอง Fiat ขโมยความฝัน แทนที่ด้วยความหมายปลอม ผู้เขียนเขาเชื่อมโยงเรื่องนี้กับแนวคิด time preference ยังไงคะ
ครับ time preference หรือการให้น้ำหนักกับเวลาเนี่ย คือการเลือกระหว่างการได้รับความพอใจในปัจจุบัน กับการรอคอยเพื่อผลประโยชน์ที่อาจจะมากขึ้นในอนาคต ผู้เขียนอธิบายว่าเงิน fiat ที่มันด้อยค่าลงเรื่อยๆ เนี่ย มันส่งเสริมให้คนมี high time preference
ก็คืออยากได้อะไรเร็วๆ บริโภควันนี้เลยไม่อยากรอ
ใช่ครับ ไม่อยากออม เพราะออมไปเงินก็ด้อยค่า สู้เอาไปใช้จ่ายให้หมดหมดไปเลยดีกว่า อะไรทำนองนั้น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ผลก็คือ ความฝันระยะยาว การสร้างคุณค่าที่ยั่งยืน หรือการลงทุนเพื่ออนาคต มันก็ถูกลดความสำคัญลงไป แล้วก็ถูกแทนที่ด้วยลัทธิบริโภคนิยม การวิ่งตามกระแส อยากได้ของใหม่ๆ ตลอดเวลา
แล้วคุณค่าดังเดิมล่ะคะ อย่างครอบครัวชุมชน
ก็ดูเหมือนจะอ่อนแอลงด้วยครับ เพราะคนมุ่งเน้นไปที่ความสุขระยะสั้น ความพอใจเฉพาะหน้ามากกว่า
พอพูดถึงคุณค่าที่เปลี่ยนไป ก็น่าจะเชื่อมโยงกับบทเรียนที่สาม Fiat ลดทอนศีลธรรม อันนี้เป็นข้อกล่าวหาที่ เอ่อค่อนข้างแรงทีเดียวเลยนะคะ ผู้เขียนเสนอแนวคิด Fiat Morality หรือศีลธรรมตามประกาศสิทธิ์ มันคืออะไรคะ
ครับ ตามที่หนังสืออธิบายนะครับ เขาหมายถึงชุดคุณค่าหรือความเชื่อทางศีลธรรมที่มันไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือว่าสอดคล้องกับสัญชาตญาณพื้นฐานของมนุษย์เรา แต่มันถูกกำหนดมาจากข้างบน โดยกลุ่มชนชั้นนำหรือผู้มีอำนาจแล้วก็มักจะเปลี่ยนแปลงไปมาอย่างรวดเร็ว ตามกระแสการเมืองหรือสังคมในตอนนั้นๆครับ
มีตัวอย่างไหมคะพอจะนึกภาพออกไหม
หนังสือยกตัวอย่างที่อาจจะเอ่อฟังดู controversial นิดหน่อยนะครับ เช่น การแสดงออกทางสัญลักษณ์บางอย่าง อย่างการติดธงประเทศใดประเทศหนึ่งในช่วงสงคราม การใส่หน้ากากอนามัย หรือการใช้คำสรรพนามแบบเฉพาะเจาะจง ที่อยู่ๆมันก็กลายเป็นมาตรฐานทางศีลธรรมขึ้นมา ที่ใครไม่ทำตามอาจจะถูกประณามได้
อ๋อ การแสดงออกว่าเราอยู่ฝ่ายที่ถูกต้องตามกระแสสังคมตอนนั้น
ใช่ครับ ผู้เขียนมองว่าการรีบแสดงตนว่าสอดคล้องกับศีลธรรมตามประกาศสิทธิ์เหล่านี้ หรือที่เรียกว่า virtue signaling เนี่ย บ่อยครั้งมันเชื่อมโยงกับการแสวงหาผลประโยชน์แฝงหรือ rent seeking ซึ่งเราจะได้คุยกันต่อไป ที่สำคัญเลยนะครับ ผู้เขียนมองว่าตัวเงินเฟ้อเองเนี่ยก็เป็นปัญหาทางศีลธรรมอยู่แล้ว
เพราะมันเหมือนการขโมย
ถูกต้องครับ มันคือการขโมยอำนาจซื้อจากประชาชนอย่างเงียบๆ โดยที่ผู้กระทำอย่างรัฐบาลหรือธนาคารกลาง ไม่ต้องรับผิดโดยตรง การที่ระบบมันเอื้อให้เกิดการขโมยในรูปแบบนี้ได้ มันก็ค่อยๆ กัดกร่อนรากฐานทางศีลธรรมของสังคมทำให้การทุจริต หรือการเอาเปรียบรูปแบบอื่นๆ มันดูเป็นเรื่องปกติมากขึ้นไปโดยปริยายครับ
ฟังดูเป็นวงจรที่น่ากังวลจริง ๆ ค่ะ การที่เงินด้อยค่าลงเรื่อยๆ ทำให้คนต้องดิ้นรนมากขึ้น นี่คงเป็นที่มาของบทเรียนที่ สี่ Fiat สร้าง Treadmill สินะคะ เหมือนลู่วิ่งที่เราวิ่งเท่าไหร่ก็ไม่ไปถึงไหน อันนี้หลายคนน่าจะรู้สึกได้นะคะ ทำงานหนักขึ้นทุกปี เงินเดือนอาจจะเพิ่มบ้าง แต่ทำไมเหมือนยังอยู่ที่เดิม หรือบางทีรู้สึกจนลงด้วยซ้ำ
ใช่เลยครับ ผู้เขียนเรียกสภาวะนี้ว่า Fiat Treadmill ครับ มันคือการที่เราต้องทำงานหนักขึ้น หรือต้องเอาเงินไปลงทุนเสี่ยงมากขึ้น เพียงเพื่อจะรักษาอำนาจซื้อเดิมของเราไว้ ให้ทันกับอัตราเงินเฟ้อที่มันกัดกินมูลค่าเงินอยู่ตลอดเวลา หนังสืออ้างอิงถึงอัตราการด้อยค่าของเงินดอลลาร์ในอดีต ที่เฉลี่ยราวๆ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปีเลยนะครับ
โห เจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปี
นั่นหมายความว่าเราต้องหาผลตอบแทนให้ได้อย่างน้อย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ทุกปี แค่เพื่อให้เท่าทุนในแง่ของอำนาจซื้อเท่านั้นเองครับ ยังไม่นับว่ารวยขึ้นเลย
แล้วแบบนี้จะให้ออมเงินเฉยๆ ก็คงยากสินะคะ
ประเด็นนี้ชี้ให้เห็นปัญหาใหญ่เลยครับว่าทำไมการออมเฉยๆ มันถึงยากมากในระบบ fiat
ผู้เขียนชี้ว่าเพราะเราขาด store of value หรือเครื่องมือเก็บรักษามูลค่าที่ดีพอและเข้าถึงง่าย
เงินสดก็ด้อยค่าลงเรื่อยๆ
ครับ ส่วนทองคำแม้จะดีในอดีตแต่ปัจจุบันก็มีปัญหาเรื่องต้นทุนการเก็บรักษา ความไม่สะดวกในการใช้จ่าย หรือความเสี่ยงจากทองกระดาษ การถูกยึดอะไรพวกนี้
แล้วหุ้นกองทุนอสังหาริมทรัพย์ล่ะคะ
ก็ต้องใช้ความรู้ ต้องรับความเสี่ยง ต้องเสียเวลาติดตาม อย่างอสังหาริมทรัพย์ ก็ต้องใช้เงินก้อนใหญ่ มีค่าใช้จ่ายจุกจิก สภาพคล่องก็ต่ำอีก สรุปคือมันไม่มีวิธีง่ายๆ ปลอดภัย ที่คนทั่วไปจะเก็บออมความมั่งคั่งที่หามาได้ในระยะยาวครับ ผู้คนก็เลยเหมือนถูกบีบ ให้ต้องกลายเป็นนักลงทุน หรือนักเก็งกำไรไปโดยปริยาย ซึ่งมันต้องใช้ทั้งความพยายาม โชค หรือความรู้เฉพาะทาง แทนที่จะสามารถเก็บออมผลจากแรงงานของตัวเองได้อย่างตรงไปตรงมา
การที่ทุกคนต้องวิ่งบนลู่วิ่งนี้แล้วก็หาทางเอาตัวรอดในระบบที่เงินมันด้อยค่าลงเรื่อยๆ มันก็น่าจะนำไปสู่พฤติกรรมอีกแบบหนึ่งนะคะ ในบทเรียนที่ ห้า Fiat สร้างชาติแห่ง Rent Seeker คำนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่ค่ะ มันหมายถึงอะไรคะ
ครับ rent seeking ตามนิยามในหนังสือนะครับ หมายถึงการพยายามแสวงหาผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ หรือว่ารายได้ โดยที่ไม่ได้มาจากการสร้างคุณค่าหรือผลิตภาพที่แท้จริงเพิ่มขึ้นในระบบเศรษฐกิจ แต่มักจะมาจากการอาศัยช่องทางพิเศษ การมีเส้นสายทางการเมือง การได้ประโยชน์จากกฎระเบียบข้อบังคับของรัฐ หรือการผูกขาดบางอย่าง
พูดง่ายๆก็คือ หาเงินโดยไม่ได้สร้างของหรือบริการที่มีประโยชน์จริง ๆ ขึ้นมา
ประมาณนั้นเลยครับ
พอจะนึกภาพออกค่ะ หนังสือเขายกตัวอย่างอะไรบ้างคะสำหรับ Rent Seeker ในยุค fiat นี่
มีหลายกลุ่มเลยครับ เช่นเอ่อข้าราชการในตำแหน่งที่อาจจะไม่ได้ก่อให้เกิดผลิตภาพโดยตรง แต่มีอำนาจควบคุมกฎระเบียบ กลุ่มนายธนาคารหรือสถาบันการเงินใหญ่ ๆ ที่รู้ว่าถ้าลงทุนพลาด เดี๋ยวรัฐก็เข้ามาอุ้มหรือ bail out ด้วยเงินภาษีประชาชน
อ๋อ ค่ะค่ะ
หรือตำแหน่งงานด้าน compliance ที่ต้องคอยตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎระเบียบที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเป็นต้นทุนให้ธุรกิจ แต่ไม่ได้สร้างคุณค่าโดยตรง หรือแม้แต่กลุ่มทุน Venture Capital วี ซี บางส่วน ที่ไล่ตามกระแสลงทุนในธุรกิจที่อาจจะยังไม่มีโมเดลรายได้ที่แท้จริง แต่หวังผลจากการปั่นราคาหรือ exit เร็วๆ ครับ
แล้วทำไมผู้เขียนถึงมองว่า fiat มันส่งเสริมพฤติกรรมแบบนี้ล่ะคะ
เหตุผลหลักที่ผู้เขียนชี้คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Cantillon Effect ครับ อธิบายง่ายๆ ก็คือ เมื่อมีการพิมพ์เงินใหม่เข้าระบบเนี่ย เงินนั้นมันไม่ได้กระจายไปถึงทุกคนพร้อมกัน คนหรือกลุ่มที่อยู่ใกล้ชิดกับเครื่องพิมพ์เงินมากที่สุด เช่น รัฐบาล ธนาคารใหญ่ ๆ บริษัทที่ได้สัญญากับรัฐ พวกนี้จะได้ใช้เงินใหม่นั้นก่อนที่ราคาสินค้าและบริการทั่วไปจะปรับตัวสูงขึ้นตาม
ทำให้พวกเขามีอำนาจซื้อเพิ่มขึ้นจริง ๆ
ใช่ครับ ในขณะที่คนที่อยู่ไกลออกไป จะได้รับผลกระทบจากเงินเฟ้อก่อนที่จะได้ประโยชน์จากเงินใหม่นั้น หรืออาจจะไม่ได้เลย
ผลก็คือมันเกิดแรงจูงใจให้คนพยายามเข้าไปอยู่ใกล้ๆแหล่งเงิน fiat แทนที่จะไปสร้างคุณค่าในตลาดเสรี เพราะผลตอบแทนจากการ rent seeking มันอาจจะง่ายกว่า เร็วกว่า หรือมากกว่าการผลิตจริงๆเสียนะคะ
ถูกต้องครับ ผู้เขียนถึงกับบอกว่างานจำนวนมากในสังคม fiat โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการเมืองหรือกฎระเบียบของรัฐเนี่ย มีองค์ประกอบของ rent seeking แฝงอยู่ไม่มากก็น้อยครับ
ผลกระทบมันไม่ได้หยุดแค่เรื่องเศรษฐกิจจริง ๆ ค่ะ แต่ลามไปถึงสถาบันพื้นฐานที่สุดอย่างครอบครัวด้วย ในบทเรียนที่ หก fiat ทำลายการแต่งงาน ครอบครัว และความสัมพันธ์ อันนี้เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนแล้วก็อาจจะถกเถียงกันได้มากเลยนะคะ ผู้เขียนเขาเชื่อมโยงเรื่องนี้กับเงิน fiat ได้ยังไงคะ
ครับ ผู้เขียนมองว่ามีหลายปัจจัยเชื่อมโยงกันนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเรื่อง high time preference ที่เราคุยกันไปแล้ว
ค่ะ ที่ทำให้คนสนใจแต่ความสุขระยะสั้น
ใช่ครับ ซึ่งมันสวนทางกับความมุ่งมั่นระยะยาวที่จำเป็นสำหรับการสร้างครอบครัวที่มั่นคง อย่างที่ สอง ผู้เขียนเขาเชื่อมโยงการเกิดขึ้นของกฎหมาย no fault divorce หรือการหย่าโดยไม่ต้องระบุความผิดของอีกฝ่าย ซึ่งแพร่หลายมากขึ้นในยุคหลังปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง
ซึ่งเป็นปีที่ดอลลาร์แยกขาดจากทองคำพอดี
ครับ จุดเริ่มต้นของยุค fiat เต็มตัว ผู้เขียนมองว่ากฎหมายนี้มันเข้ากับการที่สัญญาแต่งงานถูกทำให้อ่อนแอลงทางกฎหมาย ความรักถูกลดทอนจากพันธสัญญาที่มั่นคง กลายเป็นเพียงอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงได้ง่าย อย่างที่ สาม ก็คือบทบาทของรัฐสวัสดิการที่ขยายตัวขึ้นมากในยุค fiat ครับ ผู้เขียนมองว่าการที่รัฐเข้ามาดูแลเรื่องต่างๆ มากขึ้น ตั้งแต่การศึกษา ประกันสังคม การช่วยเหลือผู้สูงอายุ มันลดทอนความจำเป็นในการพึ่งพาเครือข่ายครอบครัวแบบดั้งเดิมลงไป
แล้วเด็กๆล่ะคะ
เด็กๆ อาจถูกมองว่าเป็นภาระค่าใช้จ่ายในระบบ fiat แทนที่จะเป็นสินทรัพย์ หรือแรงงานช่วยครอบครัวในอนาคต เหมือนในสังคมเกษตรกรรม หรือยุคเงินที่มั่นคงกว่านี้ครับ
หนังสือมีข้อมูลอะไรสนับสนุนที่น่าสนใจไหมคะ ตรงจุดนี้
ผู้เขียนอ้างถึงสถิติที่น่าตกใจเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะผลกระทบต่อชุมชนคนผิวดำในสหรัฐอเมริกา หลังทศวรรษ พันเก้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมา ที่อัตราการแต่งงานลดลงอย่างมาก ซึ่งเขาเชื่อมโยงกับการเปลี่ยนแปลงนโยบายสวัสดิการ และโครงสร้างแรงจูงใจทางเศรษฐกิจในยุคนั้น นอกจากนี้ผู้เขียนยังอ้างถึงอิทธิพลของแนวคิดบางสำนัก อย่างสำนักแฟรงก์เฟิร์ตที่เขามองว่ามีส่วนในการลดทอนคุณค่าของสถาบันครอบครัวแบบดั้งเดิมด้วยครับ
สรุปก็คือเงิน fiat ส่งเสริม high time preference การพึ่งพารัฐ แล้วก็ลดความสำคัญของพันธสัญญาระยะยาว ซึ่งทั้งหมดนี้มันบ่อนทำลายรากฐานของครอบครัว และความสัมพันธ์ที่เข้มแข็ง
ใช่ครับ ตามมุมมองของผู้เขียนนะครับ เขาถึงกับเสนอว่าการกลับไปสู่เงินที่มั่นคงอย่างบิตคอยน์ซึ่งส่งเสริม low time preference การมองการไกล การเสียสละเพื่ออนาคต อาจจะเป็นหนทางหนึ่งในการช่วยฟื้นฟูสถาบันเหล่านี้ได้
จากระดับบุคคลและครอบครัว ขยับไปดูที่ระดับองค์กรบ้างนะคะ บทเรียนที่ เจ็ด fiat ทุจริตองค์กร เงิน fiat มันไปบิดเบือนแรงจูงใจของบริษัทห้างร้านต่างๆ ได้ยังไงคะ
ผู้เขียนชี้ให้เห็นหลายทางเลยครับ อย่างแรกเลยทำให้บริษัทมุ่งไล่ล่าเงิน fiat มากกว่าสร้างคุณค่า
คือแทนที่จะแข่งกันสร้างผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุด
ก็ไปเน้นหาทางเข้าถึงเงินกู้ราคาถูก ที่ได้จากนโยบายดอกเบี้ยต่ำของธนาคารกลาง หรือหาทางได้ประโยชน์จาก Cantillon Effect ครับ อย่างที่ สอง มันทำให้เกิดบริษัทซอมบี้ Zombie Companies คือ บริษัทที่จริง ๆ แล้วไม่มีประสิทธิภาพ ไม่สามารถทำกำไรได้ด้วยตัวเอง แต่ยังอยู่รอดได้เพราะมีเงิน fiat ราคาถูกคอยหล่อเลี้ยง หรือได้รับการอุ้มจากภาครัฐ
แทนที่จะล้มหายไปตามกลไกตลาดเปิดทางให้บริษัทที่ดีกว่า
ถูกต้องครับ อย่างที่ สาม คือพฤติกรรมอย่างการซื้อหุ้นคืน share buybacks ซึ่งผู้เขียนมองว่าหลายครั้งเป็นการใช้เงินเพื่อปั่นราคาหุ้นระยะสั้น เอาใจผู้ถือหุ้นแทนที่จะนำเงินนั้นไปลงทุน อาร์ แอนด์ ดี หรือสร้างนวัตกรรมระยะยาวครับ
มีตัวอย่างอื่นๆอีกไหมคะที่เห็นภาพชัด
มีครับ ผู้เขียนยังพูดถึง financialization หรือการที่ธุรกิจที่ไม่ใช่การเงิน กลับกลายเป็นให้ความสำคัญกับเรื่องการเงิน หรือเก็งกำไรมากกว่าธุรกิจหลักของตัวเอง ตัวอย่างคลาสสิกที่ถูกยกมาบ่อยๆ ก็คือธุรกิจสายการบิน ที่บางทีโปรแกรมสะสม Miles หรือ Airline Miles ซึ่งทำงานคล้ายๆ สกุลเงินส่วนตัวเลยนะครับ กลับทำกำไรได้มากกว่าการขายตั๋วเครื่องบินซะอีก
โห จริงด้วยค่ะ
นอกจากนี้ยังมีการก่อตัวของกลุ่ม Tech Oligarchy หรือบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่ไม่กี่รายที่ผูกขาดตลาด ซึ่งผู้เขียนมองว่าส่วนหนึ่งก็ได้แรงหนุนจากเงิน fiat ราคาถูกจาก วี ซี ที่ทำให้พวกเขาสามารถให้บริการฟรี เพื่อดึงดูดผู้ใช้เก็บข้อมูลมหาศาลก่อนจะหารายได้ทีหลัง รวมถึงองค์กรไม่แสวงหากำไร มหาวิทยาลัย หรือองค์กรการกุศลต่างๆ ที่ผู้เขียนมองว่าก็หนีไม่พ้นการกลายเป็น rent seeking มากขึ้น ขับเคลื่อนด้วยวาระทางการเมือง ค่าใช้จ่ายสูงขึ้น สวนทางกับคุณภาพหรือประสิทธิภาพที่ลดลง
อย่างค่าเล่าเรียนมหาวิทยาลัยที่แพงขึ้นมหาศาล แต่คุณภาพบัณฑิตอาจจะไม่ได้ดีขึ้นตาม
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
ฟังดูแล้วการบิดเบือนนี่มันลามไปทั่วเลยนะคะ และแน่นอนว่าสถาบันที่น่าจะได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือตัวรัฐเอง บทเรียนที่ แปด fiat ทุจริตรัฐ อันนี้น่าจะเห็นภาพชัดเจนที่สุดเลย เงิน fiat มันเปิดช่องให้รัฐทำอะไรได้บ้างคะ
มันเหมือนมอบเช็คเปล่าให้กับรัฐเลยครับ ผู้เขียนอธิบายว่าเงิน fiat ทำให้รัฐบาลสามารถใช้จ่ายเงินได้อย่างมหาศาล เกินกว่ารายรับจากภาษี โดยไม่ต้องเผชิญแรงต้านจากประชาชนโดยตรงเหมือนการขึ้นภาษีหนัก
ทำให้การเก็บภาษีดูเหมือนเป็นแค่ละครฉากหนึ่ง
ๆ ใช่ครับ เพื่อให้ดูมีความชอบธรรม แต่รายจ่ายจริง ๆ มาจากการพิมพ์เงินหรือก่อนหนี้ ซึ่งก็คือการผลักภาระไปสู่อนาคต หรือการลดทอนอำนาจซื้อของประชาชนทางอ้อมนั่นเอง แล้วเงินที่ได้มาง่าย ๆ แบบนี้ รัฐสามารถนำไปใช้เพื่ออะไรได้บ้าง ผู้เขียนชี้ว่ามันถูกใช้เป็นกองทุนสำหรับการคอร์รัปชัน ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในโครงการที่ไม่จำเป็น ใช้เพื่อเอื้อประโยชน์แก่พวกพ้อง สร้างความนิยมระยะสั้น ใช้ในการสร้างกองกำลังตำรวจ ทหาร หน่วยสอดแนมขนาดใหญ่ เพื่อรักษาอำนาจ กดปราบผู้เห็นต่าง ใช้ในการทำสงครามในต่างแดนที่ไม่จำเป็น และใช้ในการขยายระบบราชการที่อุ้ยอ้าย ไม่มีประสิทธิภาพ ได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับ
มันทำลายวินัยทางการคลังไปโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ
ถูกต้องครับ เงินที่มั่นคงอย่างทองคำในอดีต มันเคยทำหน้าที่เหมือนสมอ คอยจำกัดการใช้จ่ายของรัฐ แต่พอเปลี่ยนมาเป็น fiat สมอนั้นก็ถูกตัดทิ้งไป รัฐสามารถใช้จ่ายได้ตามใจชอบเพื่อเป้าหมายทางการเมือง ผู้เขียนยังพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า ภาระทางศีลธรรม moral hazard ที่เกิดจากเครื่องพิมพ์เงินด้วยนะครับ
คือยังไงคะ
คือเมื่อรัฐมีเครื่องมือที่ดูเหมือนจะแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง ด้วยการอัดฉีดเงิน รัฐก็จะรู้สึกว่าตัวเองต้องเข้าไปแทรกแซงจัดการควบคุมทุกเรื่องมากขึ้นเรื่อยๆนำไปสู่การขยายอำนาจรัฐ การสูญเสียเสรีภาพของประชาชนในที่สุด สุดท้ายคือการทำให้ทุกอย่างเป็นการเมือง politicization of everything เพราะเมื่อการควบคุมเครื่องพิมพ์เงินคืออำนาจสูงสุด ทุกภาคส่วนของสังคม ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจวิทยาศาสตร์ศิลปะการศึกษา ก็จะถูกลากเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเมือง เพื่อแย่งชิงส่วนแบ่งจากเงิน fiat นั้นครับ
พออำนาจรวมศูนย์และการเมืองแทรกซึมไปทุกที่ ผลกระทบมันก็ขยายไปสู่ด้านอื่น ๆ ที่เราอาจไม่ค่อยนึกถึงนะคะ นี่คือบทเรียนที่ เก้า fiat ทำลายวิทยาศาสตร์ ศิลปะ และสุขภาพ เรื่องพวกนี้มันเกี่ยวกับการเงินได้ยังไงคะ ฟังดูห่างไกลกัน
ผู้เขียนเชื่อมโยงผ่านกลไกเรื่องเงินทุน และแรงจูงใจที่บิดเบี้ยวไปครับ ในด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยเขามองว่าเงินทุนวิจัยจากภาครัฐ ซึ่งก็มาจากเงิน fiat มักจะไหลไปสู่โครงการที่ดูหวือหวา เป็นกระแสทางการเมือง หรือเน้นการโฆษณาเกินจริง มากกว่าการค้นคว้าพื้นฐานที่อาจต้องใช้เวลานานแต่สำคัญจริง ๆ เขาถึงกับยกตัวอย่างเทคโนโลยีบางอย่าง เช่น Nanotech Quantum Computing หรือ Cold Fusion ในอดีต ว่าอาจมีลักษณะเป็นเรื่องหลอกลวง หรือ scams หรือถูกปั่นกระแสเกินจริงเพื่อดึงดูดงบประมาณครับ
โอ้โห
ในทางกลับกัน ความก้าวหน้าที่แท้จริงบางอย่าง เช่น พลังงานนิวเคลียร์ กลับถูกขัดขวางหรือหยุดชะงัก เพราะเหตุผลทางการเมือง จุดสนใจของนักวิทยาศาสตร์บางส่วน อาจเปลี่ยนจากการทดลองสร้างสิ่งใหม่ๆ ไปสู่การเขียน proposal ขอทุน หรือการทำวิจัยตามวาระที่กำหนด มากกว่าการแสวงหาความจริง ผู้เขียนยังเปรียบเปรยพลังงานทางเลือกอย่างลมหรือแสงอาทิตย์ ว่าเป็นเหมือน altcoins แห่งวงการพลังงานด้วยนะครับ
หมายความว่ายังไงคะ
คือได้รับความนิยมทางการเมืองอย่างสูง แต่มีข้อบกพร่องทางเทคนิคพื้นฐาน และการทุ่มงบประมาณมหาศาลไปที่พลังงานเหล่านี้ อาจเป็นการขัดขวางการพัฒนาทางเลือกที่ดีกว่าจริง ๆ ก็ได้
แล้วด้านศิลปะล่ะคะ เป็นเหมือนกันไหม
ศิลปะก็คล้ายกันครับ ผู้เขียนมองว่าคุณค่าของศิลปะในยุค fiat มันเสื่อมทรามลง มันดูเหมือนจะแยกขาดออกจากความเป็นจริง ความงาม หรือทักษะฝีมือมากขึ้นเรื่อยๆ ความหมายหรือคุณค่าถูกกำหนดโดยชนชั้นนำผู้มีอำนาจในวงการ อย่างภัณฑารักษ์ นักวิจารณ์ แกลเลอรี่ใหญ่ ๆ มากกว่าจะมาจากตัวงานศิลปะเอง หรือการยอมรับของสาธารณชน
คุณค่าไปผูกอยู่กับตัวศิลปิน หรือเรื่องราว แทนที่จะเป็นตัวผลงานจริง ๆ
ใช่ครับ ความสับสนในเรื่องคุณค่าของศิลปะ มันสะท้อนความสับสนในคุณค่าของตัวเงิน fiat เอง ที่ไม่มีอะไรค้ำประกันนอกจากความเชื่อมั่นหรือคำประกาศ อำนาจในการตัดสินคุณค่ามันรวมศูนย์อยู่ที่คนกลุ่มเล็ก
ยังมีเรื่องสุขภาพกับโครงสร้างพื้นฐานด้วยนะคะ
ๆ ครับ ผู้เขียนเชื่อมโยงโดยนัยนะครับว่า แรงกดดันทางเศรษฐกิจจากเงินเฟ้อ ที่ทำให้คนต้องหาของถูก อาจเป็นปัจจัยหนึ่ง ที่ทำให้เกิดการบริโภคอาหารแปรรูปราคาถูก คุณภาพต่ำ ซึ่งนำไปสู่ปัญหาสุขภาพอย่างโรคอ้วนที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ส่วนโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ก็ทรุดโทรมลง เพราะทรัพยากรของสังคมถูกเบี่ยงเบนไปใช้ในกิจกรรม rent seeking หรือการบริโภคระยะสั้น มากกว่าการลงทุนระยะยาวเพื่อบำรุงรักษาสิ่งเหล่านี้ นอกจากนี้ยังมี Fiat knowledge หรือความรู้ตามประกาศสิทธิ์ คือการที่เราถูกสอนให้เชื่อผู้มีอำนาจหรือผู้เชี่ยวชาญ โดยไม่จำเป็นต้องตรวจสอบหรือคิดวิเคราะห์ด้วยตัวเอง ซึ่งมันกัดกร่อนความสามารถในการคิดอย่างมีวิจารณญาณของเราไปครับ
โดยรวมแล้วประเด็นในบทเรียนนี้คือ เงิน fiat และกลไกที่เกี่ยวข้องกับมัน อย่างการรวมศูนย์อำนาจ การเมืองนำ rent seeking เนี่ย มันบิดเบือนแรงจูงใจและทำลายคุณภาพในแทบทุกด้านของสังคมเลย ไม่ใช่แค่เรื่องเงินเงินทองทอง
ใช่ครับ การวางแผนจากส่วนกลางที่ล้มเหลวในเรื่องเศรษฐกิจก็ล้มเหลวในเรื่องนี้เช่นกัน ตามมุมมองของผู้เขียนนะครับ
ฟังมาถึงตรงนี้ดูเหมือนว่าผู้เขียนจะมองว่าเงิน fiat นี่เป็นต้นตอของปัญหาสารพัดเลยนะคะ แล้วทางออกล่ะคะ นี่คือบทเรียนที่ สิบ Bitcoin แก้ไขทั้งหมด Bitcoin fixes it ทำไมผู้เขียนถึงมองว่า Bitcoin เป็นคำตอบคะ
ครับ ผู้เขียนนำเสมอบิตคอยน์ในฐานะเหมือนเป็นยาถอนพิษของ fiat เลยครับ เขามองว่าบิตคอยน์คือการกลับมาของเงินแข็งหรือ hard money ในยุคดิจิทัล โดยมีคุณสมบัติสำคัญที่ตรงกันข้ามกับ fiat เลยคือ หนึ่ง. อิงตามความสามารถหรือ merit based
หมายถึงการได้มาต้องใช้ความพยายามจริง
ใช่ครับ ต้องใช้ทรัพยากรจริง ไม่ว่าจะเป็นพลังงานในการขุด หรือเงินทุนในการซื้อ ไม่ได้มาจากการพิมพ์ตามอำเภอใจ สอง. คือเป็นเจ้าของด้วยตัวเองอย่างแท้จริง หรือ self sovereign ผู้ใช้สามารถถือครองและควบคุมบิตคอยน์ของตัวเองได้โดยตรง ไม่ต้องผ่านตัวกลางอย่างธนาคารทำให้ยากต่อการถูกเซ็นเซอร์หรือยึดครอง และ สาม คือส่งเสริม low time preference ครับ เนื่องจากบิตคอยน์มีจำนวนจำกัดแค่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญ และไม่สามารถถูกทำให้ด้อยค่าลงได้ง่ายๆ ด้วยการพิมพ์เพิ่ม มันจึงมีแนวโน้มที่จะรักษามูลค่าได้ดีในระยะยาว
ก็เลยทำให้เกิดแรงจูงใจที่จะออมและวางแผนเพื่ออนาคตมากขึ้น
ถูกต้องครับ ตามมุมมองของผู้เขียน การเปลี่ยนไปใช้มาตรฐานบิตคอยน์จะช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เกิดจาก fiat ได้โดยอัตโนมัติ เพราะมันกำจัดเครื่องพิมพ์เงิน ตัดอำนาจรัฐและธนาคารกลางในการสร้างเงินจากอากาศเปล่า ทำลาย Cantillon Effect ฟื้นฟูหลักการเงินที่มั่นคง ทำให้การคำนวณทางเศรษฐกิจแม่นยำขึ้น บังคับให้เกิดวินัยในตลาด พวกบริษัทซอมบี้จะอยู่ไม่ได้ การลงทุนต้องมีเหตุผลรองรับมากขึ้น กระจายอำนาจ ลดการรวมศูนย์อำนาจทางการเงินและการเมือง ลด rent seeking ทำให้การสร้างคุณค่าที่แท้จริงในตลาดเสรี เป็นหนทางสู่ความมั่งคั่งที่ดีกว่าการวิ่งเต้นทางการเมือง และส่งเสริมการออม การวางแผนระยะยาว ซึ่งจะนำไปสู่การฟื้นฟูคุณธรรม ครอบครัวที่เข้มแข็ง การทำงานที่มีประสิทธิผล และความก้าวหน้าที่ยั่งยืนของสังคมครับ
เรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เอ่อพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวนะคะ
เพื่อแสดงความเชื่อมั่นในแนวทางนี้เลยครับ นอกจากนี้ในบทท้ายๆ ผู้เขียนยังได้เปรียบเทียบบิตคอยน์กับสกุลเงินดิจิทัลอื่น ๆ หรือ altcoins โดยมองว่า altcoins ส่วนใหญ่ยังคงมีลักษณะหลายอย่างที่คล้ายกับเงิน fiat อยู่
เช่น มีการควบคุมจากส่วนกลาง เปลี่ยนกฎเกณฑ์ได้ หรือเน้นการตลาดมากกว่าพื้นฐาน
ครับ ผู้เขียนเลยมองว่า altcoins ไม่ใช่ทางออกที่แท้จริงในมุมมองของเขา
ค่ะ นั่นก็คือภาพรวมของ สิบ บทเรียนหรือข้อโต้แย้งหลักๆ ที่นำเสนอในหนังสือ Fiat Ruins Everything นะคะ สรุปสั้นๆ ก็คือ ผู้เขียนมองว่าระบบเงิน fiat ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ เป็นเหมือนมะเร็งร้ายที่กัดกินสังคมในทุกมิติเลย ตั้งแต่เศรษฐกิจ การเมืองสังคม วัฒนธรรม ไปจนถึงจิตวิญญาณของผู้คน
ที่จะสามารถแก้ไขความบิดเบี้ยวต่างๆ ที่ fiat ก่อขึ้นมาได้ครับ ทีเนี้ยก่อนจะจากกันผมมีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายสำหรับผู้ฟังนิดนึงครับ จากข้อโต้แย้งที่ค่อนข้างเอ่อรุนแรงและครอบคลุมที่เราได้สำรวจกันไปในวันนี้นะครับ ลองมองไปรอบๆตัวในชีวิตประจำวันของเราดูนะครับ นอกเหนือจากเรื่องเงินเฟ้อหรือค่าครองชีพที่มันชัดเจนอยู่แล้วเนี่ย มีปรากฏการณ์อื่น ๆ อีกไหมที่อาจจะเป็นผลพ่วงแฝง มาจากแรงจูงใจที่ระบบเงิน fiat สร้างขึ้น โดยที่เราอาจไม่เคยเชื่อมโยงมาก่อนเลย
เช่นอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
เช่นการที่สินค้าอุปโภคบริโภคหลาย ๆ อย่าง มันดูเหมือนจะมีคุณภาพลดลงเรื่อย ๆ ไหมครับ ต้องเปลี่ยนบ่อยขึ้น หรือลักษณะการปฏิสัมพันธ์ของเราบนโซเชียลมีเดียที่อาจจะเน้นความฉับฉวย การสร้างภาพลักษณ์มากกว่าความจริงใจ หรือแม้แต่แรงกดดันทางสังคม ที่ทำให้เรารู้สึกว่าต้องคิดเหมือนๆกัน หรือทำตามๆกันในบางเรื่อง เป็นไปได้ไหมครับว่า ระบบเงินตราที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ย มันกำลังกำหนดพฤติกรรม ค่านิยม หรือแม้แต่คุณภาพของสิ่งต่างๆ รอบตัวเรา ในแบบที่เราอาจจะมองข้ามไป
เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะคะ ที่ร่วมเจาะลึกแนวคิดที่ท้าทายนี้ไปกับเรา หวังว่าข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่เรานำมาเสนอในวันนี้ จะช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ แล้วก็กระตุ้นให้เกิดการขบคิดตั้งคำถามกันต่อไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ในการสำรวจประเด็นน่าสนใจอื่น ๆ ในครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาละครับท่านผู้ฟังที่เคารพ หากชอบเนื้อหาสรุปวิเคราะห์หนังสือนี้ โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ติดตามทางช่องไว้นะครับ เรามีเรื่องราวให้ได้ฟังกันแบบจุใจ โปรดรับชมต่อได้เลยครับ